ปริญญาตรีก่อนนะครับ ก็จะไล่
ท่าน นักเรียนนิสิตนักศึกษาทุกคนครับ ผม ในฐานะประธานของมูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง มีความยินดี
ซาบซึ้งนะครับ สำหรับมูลนิธิป่อเต็กตึ๊งที่ได้จัดโครงการดีในเรื่องของการเสริมสร้างอนาคตเด็กไทย จากที่ทุกท่านเคยทราบกันดีว่า มูลนิธินั้นเราจะเห็นอยู่ใน เหตุการณ์บ้านเมืองในการขับเคลื่อนช่วยเหลือสังคม
วันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2566 เวลา 10 นาฬิกา มูลนิธิป่อเต็กตึ๊งนำโดยนายวิเชียรเตชะไพบูลย์ประธานกรรมการ เป็นประธานในพิธี นายวิรุธเตชะไพบูลย์ที่ปรึกษาประธานกรรมการ นายศักดิ์กอแสงเรืองรองประธานกรรมการ นายวิชิตชินวงศ์วรกุลรองประธานกรรมการพร้อมด้วย คณะกรรมการมูลนิธิ และผู้ช่วยกรรมการมูลนิธิ ร่วมในพิธีมอบทุนการศึกษาทุกระดับปีสุดท้าย และทุนการศึกษาต่อเนื่องทุกระดับชั้น ประจำปี 2566 ให้แก่นักเรียนนักศึกษาที่ประพฤติดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์จำนวน 156 สถาบัน 910 ทุน รวมงบประมาณ 12,615,000 บาท เพื่อให้เยาวชนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม โดยไม่ต้องละทิ้งหรือยุติการศึกษาลงเพราะขาดแคลนทุนทรัพย์ เติมเต็มความมุ่งหวังในชีวิต เติบโตพร้อมมีวิชาความรู้ สร้างอนาคตของตนเองและครอบครัว เป็นคนดีของสังคมและประเทศชาติ อีกทั้งยังเป็นการช่วยเหลือแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง โดยมีเยาวชนและผู้แทนจากสถาบันการศึกษา เป็นตัวแทนรับมอบ ณ ห้องประชุมชั้น 2 อาคาร 2 มูลนิธิป่อเต็กตึ๊ง พลับพลาไชย กรุงเทพมหานคร ออส พันลี รายงาน